เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอแม่ลาน้อย ได้จัดกิจกรรม โครงการกิจกรรมฐานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านการเรียน ภาคเรียนที่ 1/2565 โดยมีนายสุทธิพงษ์ เสริมสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแม่ลาน้อย กล่าวรายงานโครงการ และนายอำเภอแม่ลาน้อย กล่าวเปิดโครงการ พร้อมให้โอวาทแก่บุคลากรและนักศึกษา กศน.อำเภอแม่ลาน้อย ณ ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อย ในช่วงเช้าได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในการจัดกิจกรรมได้มีการแบ่งฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 7 ฐาน ดังนี้ ฐานที่ 1 โครงสร้างหลักสูตร บรรยายโดย นางสาวกัญญาวี เกิดมงคล ครูผู้ช่วย ฐานที่ 2 รูปแบบการเรียนการสอน บรรยายโดย นางสาวรุ่งนภา คำทิพย์ ครู กศน.ตำบลสันติคีรี ฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน บรรยายโดย นายณัฐกิจ จันเลิศลักษณวงศ์ ครู กศน.ตำบลขุนแม่ลาน้อย ฐานที่ 4 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต บรรยายโดย นางสาวมาลินี สุทธิวัชรพงศ์ ครู กศน.ตำบลท่าผาปุ้ม ฐานที่ 5 การวัดและประเมินผล บรรยายโดย นายกฤษกร พิทักษ์พนกุล ครู กศน.ตำบลห้วยห้อม ฐานที่ 6 การจบหลักสูตร บรรยายโดย นางสาวสกุณา เปลี่ยนใจ ผู้ประสานงานตำบล และฐานสุดท้ายฐานที่ 7 ทุนการศึกษา บรรยายโดย นายประสิทธิ์ ศรีบุญเรือง ครูนิเทศกลุ่มสันติคีรี ทั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมละลายพฤติกรรมให้กับนักศึกษาใหม่ในภาคเรียนนี้ด้วย